คลิปนี้ก็จะมาแนะนำสถานที่ออกกำลังกายอีกแห่งนะครับ สำหรับ ผู้คนที่ชอบวิ่งแล้วก็ปั่นจักรยานนะครับ ที่นี่จะตั้งอยู่ที่ คลอง 6 อำเภอธัญญะจังหวัดปทุมธานีนะครับ มีชื่อว่า สวนเฉลิมพระเกียรติทศมินทราภิรมย์นะครับ เป็นที่ดินพระราชทานจากรัชกาลที่ 10 นะครับ ผู้ที่จะเดินทางมาใช้สถานที่นี้นะครับ ทางเข้าก็จะอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีคลอง 6 นะครับ เป็นทางเข้าเดียวกับสวนสัตว์เปิดใหม่ครับ วันนี้ก็มาซ้อม วิ่งครับ สนามวิ่งเปิดใหม่คลอง 6 นะครับ ของร10นะครับ ก็ระยะทางวิ่ง รอบละ 4.2 กิโล วันนี้วันแรกครับเดี๋ยวลองดูว่าเส้นทางเป็นไงครับ ที่นี่ก็จะมี สนามเด็กเล่นนะฮะ แล้วก็มีสนามฟุตซอลเป็นปูนนะครับ ที่นี่มีชื่อว่าทศมินทราภิรมย์นะครับ เพิ่งเปิดใหม่ได้ไม่นาน ก็จะเปิด ในช่วงเช้าตี 5จนถึง9โมงเช้านะครับ ส่วนเย็นเนี่ยก็ จะเปิด4โมงครึ่งจนถึง2ทุ่มนะครับ สำหรับพื้นที่นี่ก็จะเป็นลาดยางมะตอยครับ ก็ไม่แข็งด้วยก็โอเคครับถือว่าดีมากครับ ตอนนี้ก็วิ่งมาได้2กิโลแล้วครับ เพจประมาณ730 30ก็กะวิ่งเพจนี้ตอนไปแข่ง อันต้ามาราธอน100โลที่สวนรถไฟครับ ก็เลยซ้อมเพจนี้
ที่สามค่ะ เพราะมันมาถึงกิโลตรงนี้ประมาณ3 โล ถ้าไปวิ่งโลก็เป็น10
ตอนนี้ก็วิ่งมาได้ รอบที่2นี้ รอบที่2นี่ วิ่งตอนนี้วิ่งทั้งหมด6กิโลพอดีครับ6กิโลเพจ730ก็ถือว่าตามเป้าหมายครับ ก็ตั้งใจว่า เดือนหน้าแข่งอันต้าปาร์คสวนรถไฟ100กิโล เขาให้เวลา cut off 16 ชั่วโมง จากเที่ยงคืนจนถึง4โมงเย็นอีกวันหนึ่ง ตั้งใจว่าจะวิ่ง pace นี่แหละฮะ730ถ้าประคอง pace นี้ได้ก็น่าจะจบ ไม่เกิน16ชั่วโมงครับ พอดีได้ที่ซ้อมนี้ สภาพสนามคล้ายกับสวนรถไฟฮะ พื้นใช้คล้ายๆกัน ก็แนะนำนะถ้าใครอยู่แถวจังหวัดปทุมธานีนะครับ อยู่ด้านช่วงอำเภอธัญบุรีเนี่ย ถ้าใครจะลงวิ่ง 42 กิโล ผมว่ามาซ้อมที่นี่ก็โอเคครับ 42 กิโลก็วิ่ง 10 รอบพอดี ถือว่าใช้ได้ครับ คนยังไม่เยอะมาก โอเคครับ ไปต่อครับ อากาศตอนเย็นที่นี่ถือว่าโอเคครับ หายใจดี หายใจปลอดโปร่ง เดี๋ยวจะลองวิ่ง รอบบึงน้ำนี่ว่า กี่กิโลครับ โดยไม่ต้องออกไปข้างนอกประตูข้างนอก สำหรับถ้าใครจะวิ่ง เฉพาะรอบบึงนี้นะครับ ก็ ประมาณ เกือบ3 โล นะ ใกล้เคียง เกือบ3 กิโลครับ รอบนี้ นี่ผมก็วิ่งมาได้ 9 กิโลละ วันนี้น่าจะสัก10 กิโลกว่าโอเค 11 โล แล้วค่อย มาวิ่งใหม่ ตั้งเป้าว่าจะซ้อมที่นี่จะวิ่ง 50 โลที่นี่ โอเคครับ เดี๋ยวไปต่อนิดนึงครับ จบละ 10 กิโลก็ชั่วโมง 20 นาทีพอดี ก็โอเคครับเพจเกินมานิดหน่อย ไม่ควรเกินชั่วโมง 10ครับ โอเคครับ ถือว่า ตามเป้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ